สวัสดีครับ
อุ๋งอิง
สวัสดีครับแฟนคลับ FC ผู้ที่กดติดตามกด
อุ๋งอิง
Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ
มีมาคู่แข่งแล้ววันนี้ได้ซื้อเด้เพราะมันอย่างนี้ น้องอ้อแอ
ศิลปินมาออดิชั่นใหม่ครับพี่น้องครับ
อย่าไปว่าครูแข่งในที่ทั่วโลกนี่แหละ
พ่อแม่ พ่อแม่คู่แข่งนั่นนะ
ทั่วโลกทั่วโลกกับครูแข่งนี่แหละ
มาจอดรถเงี้ยไปมีหมองเดินฝากหลายอยู่
มี
ชื่อ
ครู
เป็นชื่อแปลก
อุ๋งอิง
อ้อแอ
อ๋อมแอม
วันนี้มาอ้อแอ
ออแอ อายุจักปีลูก
19 ปีจ้ะ
19 ปีได้กองเชียร์บ้านดวนไงอยู่ใส่กองเชียร์บ้านดวนไง
อุ้งอิง อุ้งอิงเท่าไหร่ลูกอุ้งอิงเท่าไหร่
อีหลา17 ปีพอคือบ่เชียร์เนี่ย
เสียจนวิ่นแล้วล่ะ
พ่อโจ ไม่ไหวแล้วอ่ะ
<laughs> ตึกใจหลาย
ของแท้ กูของแท้กูของแท้
เอามาลูกมาขยับมา ตอนนี้รอสมัครอยู่หลังห้านอีกประมาณ20 กว่าคนโบราณดูนี่
โอ้แต่เวลาจำกัด
บัดนี้เลยของใจผู้นี้
เพราะที่แรกว่าน้องหยังน้องอ้อมันได้ฟังถึงน้องอ้อยบ่ซะเด้
อเอ
ฟังไปฟังมาเป็นอ้อแอ
อายุ19 ปี
แม่นจ้ะ
ถนัดร้องเพลงเขาลูกเอาเพลงซามึง
เพลงค่ะ เอาเพลงน้องอุ๋งอิ๋งก็ได้จ้ะ
อ๋อเอาหอบฝันมาลังห้านจักเครื่องเพลงด้วยยังหอบฝันมาลังห้านจักเครื่องเพลงมึง
เอาคือบ่ลองมันจบเพียงรถซะนะ
คอยฟังทีละเพลงฟังทีละเพลงเพราะว่าลูกหลานทาออดิชั่นอยู่ข้างหลังเวทีอีกบางหลายคนที่เรารับสมัครก็เป็นอย่างนี้พี่น้องครับตอนนี้สาวน้อยเพชรแพงมันงานเต็มแล้วนุ่มโจก็ได้เปิดอีกหนึ่งวงครับ ชื่อวงสาวน้อยลำเพลินโชว์แสงสีเสียงชุดเดียวกันนี่พี่น้องครับ อีกวงหนึ่งครับพี่น้องครับ ตั้งก็ตั้ง โดยผมกับเฮียหน่อยครับซอนุชนะครับฉะนั้นคือพี่น้องฤดูกาลหน้าจะมีหมอลำอีกหนึ่งวงฝากคณะกรรมการเด้อมือนี้ขึ้นนี่เล่นดี สาวน้อยปีหน้าติดอาจจะติดแล้วยังเสีย วงสองกับมีครับแสงสีเสียงชุดเดียวกันตอนนี้ศิลปินหลายคนจากสาวน้อยเฮาก็สิแบ่งกันไปพุ่นกับมี ครับแต่ว่าอุ้งอิงพอว่าให้ไปเด้
ไอ้หลาไปเนี่ย พ่อโจหนูไม่ไหวแล้วหนูปวดหัวมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวเจอของแท้
อ่ะอาจารย์มาลูกหอบฝันมาลังหานจากเครื่องเพลง
ศิลปินน้ำใหม่ไต่ดาวครับ
เด็กตา ดำๆก็ ม.3จบกศนภาพจำคือหน้าแม่พ่อกับน้องที่ยังลำบาก เดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พา มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้
ปีปีลีปีฟิต
อยากเป็นหมอ ลำ
พอฟังเอาหมอลำจะกอดได้ลูก ได้บ่หมอลำ หมอลำลองได้ไหม
เอาแบบเกินๆหน่อยหนึ่งได้บ่จ๊ะ
เออเอาลองมึงลูกลองมึง
มนต์เสียงสองมี สีเสียงเศร้า กล่อมคนเหงา ฟังครั้งใด ใจคิดถึง หนุ่มใดน้อ ส่งเสียงโซ มาเคล้า เครือ ใครคนหนึ่ง เฝ้าลงมนต์ คนสี ซอ
โอ้เอาใช้ได้ลูกอ่ะโอเคพ่อได้ฟังเสียงแล้วอ่ะปะ
ขอบคุณ
เวทีต่อ
นะ วันนี้ทีมปัญหาวันนี้ทีมปัญหาไปคอยทั้งนายตัวนี้
พ่อเด็กรออยู่หลังเวทีเยอะ ฮะบอแต่คุยกับพี่น้ำน้องต่อตัว
ผู้หญิง ใช่ละ มาแม่ลูกนาทีเฮ้าเราวันที่นี่พอถิ่มไว้เฮ้าแล้ว ขอบคุณอาจารย์นักดนตรีนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่ะเปิดไฟนะครับเบิ้งพี่น้องทั้ง บ้านคุมค่ำเฮ้า
แม่
ได้ครับได้เปิดไฟแป๊บหนึ่งครับเปิดไฟ
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
แป๊บเดียว
ขอเวลาแป๊บเดียว
เปิดไฟเพื่ออะไรมองไปด้านหลังครับกับเครื่องดื่มโสมโอทีดีพอซิงและแอลคาทีนวิตามินบีผสมสารสกัดจากโสมนะครับตอนนี้เราไม่
ขายค่ะ
ฮะ
เอาพ่อว่าบ่ว่าล่ะก็ว่าขาย
วันนี้เราไม่
ไม่ขายค่ะ
วันนี้เราไม่ขายเราแจก
แจกฟรีค่ะ
ฟรีกับเครื่องดื่มโสมโอทีครับอายุ
10
18 ปี 18 ปีขึ้นไปเดินไปรับได้เลยนะครับที่ผม
ขอ 17 ปีได้บ่
17ที่ลานทางวันที่13 กรกฎาคมสักวันยังกิน13 กรกฎาคมสักวันยังกินเอาเดินไปรับได้เลยนะครับกับเครื่องดื่มโสมโอทีด้านหลังได้พี่น้องเด้อต่อแถวไปเลยนะครับด้านหลังแจกฟรี
แจกฟรี
ให้กับพี่กับน้องอ่ะยุติเสียงวันนี้สักวันกองด้วยกันเป็นใส่งานอยู่เนาะ
จ้า ให้พี่อีหลาถ่ายรูปนำพ่อแม่ FC ค่ะจ้า
จ้า ฮะ
แฟนคลับ FC ยังขอถ่ายรูปไว้หลายอยู่ครับพี่น้องครับ บ่เหลือครับ บ่เหลือดอก
ยังรอออดิชั่น รอออดิชั่นอยู่
พวกหญิงออกหมด นางเต็มเลยล่ะยื่นหนีเต็มเลยล่ะ
ให้เสียครับรับเลยครับโอเคครับ
เชส เชส กล่าวนมัสการหลวงพ่อพระครูเจ้าอาวาส ผู้เป็นประมุขประธานฝ่ายสงฆ์ คณะกรรมการ หมู่บ้านคณะกรรมการชุมชน พี่น้องเฮาชาวบ้านขุมคำ
เอาคนจะเปิดงานแล้วพี่น้อง
ตำบลบัวสูงอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษครับ ผมผู้จัดการใหญ่หมอลำแฟนคลับ .com กับผู้ประสานการประสานงานหมอลองหมอลำ มาทำการแสดง อยู่ที่วัดบ้านขุมคำ
เอาพี่น้องครับ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ
ในค่ำคืนมื้อนี้ครับ
ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เด้อ
ต้องกราบขอบพระคุณ
ดันให้ถึงแสน Subscribe ครับ
ท่านคณะกรรมการหมู่บ้านคณะกรรมการชุมชนที่ให้โอกาสหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้กลับมารับใส่พี่น้อง
พี่น้องครับ
ในฤดูกาลนี้นะครับซึ่งถือว่าเป็นการจ้างต่อเนื่องนะครับหลังจากที่ปีที่แล้ว
ฝากกดติดตามเด้อพี่น้องเด้ออีกบ่กี่พันแหละครับ
สร้างผลงานนะครับ
สิถึงแสน Subscribe แล้วพี่น้อง
ช่วงที่น้องอุ๋งอิ๋งกำลังมา
ฝากพี่น้องกดติดตามกด
ใหม่ๆสดๆนะครับ
Subscribe นำนะครับ
ช่วงนั้นก็ถือว่าเป็นกระแส fever นะครับ บ่แม่นน้องอุ๋งอิ๋งโซเวอร์ไอ้ fever นะครับ fever นะครับจึงพี่น้องมาให้กำลังใจล้นหลามครับมื้อนี้คือกันพี่น้องกำลังเดินทางมาจากทั่วสารทิศเพื่อจะเข้ามาชมผลงานการแสดงของทีมงานหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับหมอลำเงินล้านครับ ตอนนี้เวลาครับกับ 2 ทุ่ม 45 2 ทุ่ม 50จะเข้าจังจ่อมอกันเข้ามานะครับ
เอาโอเคครับพี่น้องครับ
ผมขออนุญาตใส่
สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ